ที่หลวงตาบอกว่าปฏิบัติแบบร้อยคูณร้อยนี่คือทำอย่างไรฮะ
นึกถึงบุญอย่างเดียวทุก นึกถึงบุญ บันทึกบุญทางตาหูจมูกลิ้นกายจากรูปรสกลิ่นเสียง อารมณ์เสียก็เปลี่ยน
ครับ
อารมณ์เสียก็เสียมาจากเนี่ยรูปรสกลิ่นเสียงเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายนี่ก็ต้องเปลี่ยนนะ
ครับ เอาว่าคือเปลี่ยนคลื่นให้ไวในแต่ละวันให้อยู่กับบุญให้ได้มาก
ถูก ให้ทรงอยู่ในให้จิตมันสว่างตลอด
ครับ
มันจึงจะได้บุญตลอดไง มันจึงจะได้พวกพวกวิญญาณเนี่ย
ครับ
พวกมนุษย์พวกวิญญาณเนี่ยมันจะเห็นเรา
การที่เราสวดมนต์เนี่ยครับหลวงตา ระหว่างน้อมกับไม่น้อมเนี่ย ต่างกันนะ
ก็ต่างกันด้วยไม่น้อมก็คือจักรพรรดิอย่างเดียวแล้ว
จักรพรรดิอย่างเดียว
ถ้าน้อมไปตามที่ต่างๆที่เราเคยไปหรืออะไรเนี่ย คลื่นพวกนั้นเอามาที่เรา
ครับ แล้วระหว่างการที่เราน้อมครั้งแรกทีเดียวกับระหว่างสวดแล้วเราทรงไปเลยเงี้ย
น้อมแล้วก็อธิษฐานเข้ารูปนามเราตลอดชีวิตเนี่ยก็ได้
อืม สมมุติว่าอ่ะอย่างบางคนเวลาเขาสวดเนี่ยหนึ่งชั่วโมงเขา อยู่กับหลวงปู่เกือบตลอดเลยคือหลวงปู่ซ้อนเขาตลอดเลยอะไรเงี้ย
เขาก็นึกไปถึง ถึงบุญที่เขาไม่ใช่นึกนึกไปถึงสถานที่ที่เขาไป ไปแผ่ไปอะไรพวกนี้
ครับ
ตามสถานที่ต่างๆนะ มันก็จะไปตามวิญญาณแถวนั้นไง
อืม
มันเกิดจากเรา
ครับ
มันไปตามคลื่นตรงนั้น รูปลักษณ์ที่เราสร้าง มันก็ไปแผ่โลกวิญญาณแถวนั้น วิญญาณพวกนั้นเขาจะรู้
ครับ
ว่าไอ้ไอ้บุญนี้มาจากไหน
อ่า
มันก็จะเป็นเพื่อนเราไหม
ครับ
นี่คือกระจาย ไม่ใช่บุญสวดอย่างเดียว
อืม
แต่บุญสวดอย่างเดียวคือพลังงานของบุญอย่างเดียว
ครับ ครับ
มันไม่ได้วิญญาณ ไม่ได้แผ่ตามวิญญาณ หรือไม่ก็ต้องอธิษฐานตลอดชีวิตอะ
อืม ครับ
รูปลักษณ์เนี่ยเวลาสวดก็ไปตามนั้นแผ่โลกวิญญาณมนุษย์สัตว์บริเวณนั้น จนกว่ารูปลักษณ์จะไม่มีแล้วประมาณนี้
ครับ
มันทำยากนะทุกคนที่จะนึกออกได้เนี่ยมันต้องทำบ่อยๆไม่ใช่พูดอย่างเงี้ยทุกคนทำได้หมดนะไม่ใช่ ไปนี่ก็ลืมแล้ว
ถึงเวลาสวดจริงๆก็ลืมเหมือนกันนะ
ลืมแล้วฮะ
ครับ
จำไม่ได้แล้วพอ พอพอเอาสวดเสร็จอ้าวตายแล้ว มาคิดอ้าวทำไมไม่ทำเหมือนหลวงตาพูดเนี้ย มันไม่ได้มันไม่ชิน
ครับ
ถ้าคนที่จะทำชินก็คนที่อยู่กับบุญบ่อยๆ คนที่ทำบ่อยๆคนที่ห่างจากความรู้สึกทางโลกบ่อยๆ
ครับ
ห่างบ่อยๆมันก็จะเกิดความเคยชิน ชีวิตมันก็จะ เปลี่ยนแปลงมีความรู้สึกเปลี่ยนแปลง
ครับ
ความรู้สึกมันจะเข้าออก
อืม
ระหว่างมนุษย์สัตว์วิญญาณพอขึ้นมาที่เรามันก็แผ่ออกไปไง
ครับ เพราะคลื่นบุญมันหมุนเวียนตลอดเหมือนแบบว่าเราได้ทำงานตลอดนะครับ
วัฏจักรวัฏวนตุ วัฏจักรวัฏวนคลื่นที่หมุนเวียนตอนนี้มากที่สุดคือหลวงปู่จักรพรรดิ สองคลื่นนี่แหละ
ครับ
นอกนั้นก็ ไม่เกิด
อืม
นอกนั้นก็บุญเล็กๆน้อยๆที่มนุษย์ทำ สร้างโน่นสร้างนี่อะไรประมาณนี้
ครับ เพราะหลายครั้งที่เราสังเกตตัวเองว่าตอนที่เราสวดมนต์แล้วเราก็เหมือนทำงานเยอะกำหนดนู่นกำหนดนี่แผ่ไปนู่นไปนี่เนี่ย หนึ่งชั่วโมงเนี่ยมันจะผ่านไปเร็วมากแล้วเราจะเราจะเพลินเราจะเพลินมากใน
หนึ่งชั่วโมงมาแป๊บเดียว ถูก
ชั่วโมงนั้นนะครับ
ถูก
อืม
ถ้าเราตามขึ้นไปเนี่ยมันจะได้กับวิญญาณซะส่วนใหญ่นะ
ครับ
วิญญาณก็ประจักษ์มนุษย์ วิญญาณมันจะคือวิญญาณเนี่ยอย่างพวกจาตุมพวกเทวดาพวกอะไรทั้งหลายเนี่ย มันอยู่ด้วยเหมือนกับเราอะ
อืม
แสงสว่างหมดเมื่อไหร่มันก็ไปเกิด
ครับ
แต่แสงสว่างไปที่เขา เขาก็ยังมีชีวิตอยู่
ครับ
เขายังมีชีวิตอยู่เนี่ยเขาสามารถจะรอ รอเกิด รอพักพวก
อืม
คือเขาไม่ใช่นักสร้างบารมีเขาจะ
ครับ
บุญก็ทำเล็กๆน้อยๆจะไปเกิดก็ยาก ต้องรอญาติเพราะนั้นเขาก็ต้องเอาบุญกับเรา
อ่า
ถ้าเขาอยากจะเกิดหรือไม่เขาจะไป เรื่อยๆก็ได้
ครับ
ไปถึงพระศรีก็ได้
อ่าหลวงตาครับอย่างเวลาที่เราสวดนะฮะสมมุติว่าบางคนเขาไปฝากกระแสไว้เยอะเลยหรือไปตั้งกองบุญไว้หลายที่เลยทั้งในประเทศทั้งต่างประเทศ จะกำหนดยังไงให้มันได้ครบนะ
เวลาสวด พอนึกไปมันมาหมดแล้วสถานที่คือบุญที่เราสร้าง เราอธิษฐานอะไรก็ตาม
ครับ
ไว้ในโลกเนี่ย มาที่เราหมดแล้ว เพียงแต่เราย้ำใหม่ก็คือกำหนดไปที่แผนที่โลก
อ่า
ประมาณนั้นแหละ
ครับ
ไม่เกินจากนี้ไป
คือไปที่โลกแล้วแล้วก็ต้องจี้ไปจุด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 อีกหรือเปล่า
ได้ มันอยู่ที่เราจะจี้
ครับ
มันอยู่ที่ซีไอ้ซีไอ้คนนั้นเว้ย วิญ
อ่า
แสงสว่างมันมีน้อยอะไรประมาณเนี้ย
เพราะบางครั้งมันก็ต้องมันเหมือนต้องนึกไปตรงนี้เองมันมันมันไปตรงนี้เอง
บางทีมันไปโดยที่เขาเรียก
ที่วันต้องนึกไปที่นี้ที่นี้ที่นี้เอง
บางทีเรานึกไปโดยที่เขาเรียกเรา
อ่าเขาเรียกร้องครับ
ใช่ คือสายใยแห่งกรรมเนี่ยเวลาเราสวดมันก็จะเป็นสายใยแมลงมุมไปตามรูปลักษณ์ที่เราสร้างนะ
ครับ
องค์เล็กองค์น้อยมันไปหมดแหละ
อืม
มันก็ไปทางโลกวิญญาณนะ นี่คือคนที่เราก็รู้
ครับ
ถ้ารู้หรอกไม่มีใครไม่สวดหรอกตัว ไม่มีใครไม่ร้อยคูณร้อยหรอก
โอ้
เดินไปเดินมาเนี่ยก็สวดก็แผ่ เขาไม่คุยกันจุกจิกจุกจิกหรอก คุยคุยได้แต่เขาก็ทำอยู่
ครับ อันนี้คือทำงานคือร้อยคูณร้อยจริงๆครับ
ถ้าชิน ที่จะคุยอะไรเขาก็ทำอยู่
คุยกันไปด้วยแต่มันสามารถบันทึกบุญไปด้วย
เขานึกอยู่ เขานึกเขานึกไปอยู่
อ๋อ จิตเรามันแยกงานทำได้ขนาดนั้นฮะ
โถจิตมันไม่ใช่ธรรมดาทุ
ครับ
ถ้าให้มันอยู่นิ่งยังได้เลย
อืม
สวดเนี่ยเอาอยู่นะมันก็นิ่งเลย ถ้าฝึกมันนะ มันก็จะเป็นตัวรู้แหละถ้าฝึก ถ้าไม่ฝึกมันก็ไปรู้รู้ไปตามกรรมมันนะ ทุกลองคิดแล้วนั่งคิดเดี๋ยวนี้เนี่ยคนในถ้ำเนี่ยวันนี้ไปนั่งคิดได้แล้วนะ ตามมันไปในจิตอะ ตามไม่ทันหรอกเดี๋ยวมันก็จะคิดโน่นคิดนี่คิดนี่คิดนั่นไปเรื่อยๆอะไม่ต้องไปสวดนะ
ครับ
ให้ดูที่มันจะอยู่ไหม มันไม่อยู่
อืม
แต่ถ้าเราสวดเมื่อไหร่มันอยู่อยู่กับบทสวด
ครับ อ๋อ
อยู่นะ
ครับ ถ้าเราไม่อยู่กับบทสวดมันก็ไปอยู่กับความคิด
อยู่กับไหนไม่รู้ อดีตนู่นก็มีปัจจุบันก็มีอนาคตก็มีแต่ถ้าสวดเมื่อไหร่อยู่
ครับ อ่า
อยู่ไม่อยู่เปล่าด้วยนะมีสายใยด้วย
ครับ
สวดทุกครั้งทุกจบมีสายใยทุกครั้ง
ครับ คือเครื่องอยู่ของจิตนะ
ถูก มันก็จะเกิดความเคยชิน
ครับ
หลายๆปีก็ มันก็เอามาเป็นประโยชน์ได้ไง ถ้าไม่ให้ฟังถ้าไม่ให้อ่าน
ก็ ไม่ให้อ่าน
ฟังโน่นฟังนี่ฟังแล้วเดี๋ยวก็ <laughs> เดี๋ยวก็
มีความคิดมีความเห็นนะ
ไป ไปมี
ครับ
มีเขียนมีคิดไปตามเขาเสียเวลา
อ่า
หยุด หยุดอยู่กับพระเลย
ครับ
สวดไงหยุด กลับมาเลย ฟังปั๊บว่าเปลี่ยนไปถ้าจะฟังก็ ไม่เรื่องในราว มาอยู่กับบทสวด หรือไม่ก็แผลมันไป ใช่ไหมล่ะ
ครับ
เออ